สวัสดีท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky9TV นะครับผมเจอกันอีกแล้วนะ ก็ไม่ได้อัพคลิปมานานมากเลยนะครับ เนื่องด้วยติดธุระนะครับผม วันนี้ก็เริ่มจัดสรรเวลาให้กับตัวเองนะครับ ก็จะกลับมาทำคลิปรีวิวเกมมือถือกันแบบยาวๆกันไปเลยนะครับ ถ้าไม่ติดอะไรอีกนะครับ <laughs> เอาละฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Dream League Soccer นะครับ อัปเดตเป็น 2025 แล้วนะครับ ผมมาดูบรรยากาศว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็หลักๆเกมมันก็จะมีโหมด Career นะครับ อันนี้น่าจะเล่นกับ AI ซะมากกว่านะครับ มีบอลถ้วยนะครับ มี Academy Division อะไรพวกนี้นะครับ น่าจะเป็นเล่นกับ AI นะครับ แล้วก็โหมดต่อมาจะเป็น Live นะครับ Live ก็จะเป็นการแข่งขันจับคู่ออนไลน์นั่นเองนะครับ แข่งกับผู้เล่นอื่นนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละเนาะ ส่วนอื่นก็จะไม่มีอะไรมาก โหมดหลักๆก็จะมีเล่นแค่นี้ แล้วก็ฝึกซ้อมกับ AI นะครับ ประมาณนั้นนะครับ มาดูตลาดกันหน่อยแล้วกันนะครับ ตลาดนะครับ ตลาดก็จะมีการใช้เงินในเกมแล้วก็เพชรนะครับ ในการเฟ้นหานักเตะนะครับ เป็น scout แล้วก็ agent นะครับ ส่วนตัวที่อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งนี้นะครับ จะเป็นประมาณว่านักเตะที่ถูกประกาศขายหรือต้องการย้ายทีมมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะไม่มีช่องค้นหารายชื่อนะครับ ว่าเราอยากจะได้เมสซี่โรนัลโดเราไปค้นหาแล้วก็ซื้อเลยอย่างเงี้ยมันจะไม่มีนะครับ รู้สึกจะไม่มีนะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าหน้าจอตอนนี้มันไม่มีนะครับ แล้วก็มีขายนักเตะของเราได้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้กดเข้ามาในทีมแล้วก็เลือกขายนักเตะได้เหมือนกันนะครับผมเอาละเรามาดู gameplay กันบ้างนะครับว่า 2025 นี้มีอะไรแตกต่างไหมนะครับ มีความสนุกมากแค่ไหนเราจะแข่งกับอะไรดีนะ เพราะว่าผมจำได้ว่าผมแข่งแล้วมันมีไอ้นี่เว้ย มีอัปเดตช่วงท้ายเกมอ่ะ มีอัปเดตเอาเป็นไลฟ์แล้วกันครับ กดไลฟ์เลยแล้วกันครับ ค้นหานักผู้เล่นออนไลน์นะครับ มา เอาแบบสดๆกันไปเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ เอาละเจอแล้วนะครับการ์ดเหลือง โอ้โหเดยงเหมือนเลยนะครับ โอ้หน้าตานักเตะเหมือนอยู่นะ ส่วนแรดฟอร์ดของผมก่อนหน้านี้ผมเข้ามาเล่นก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าเมื่อกี้เดยงเหมือนเลยนะครับ เอาละครับแมนยูไม่ใช่แมนยูครับ ผมสร้างคล้ายๆแมนยู <laughs> เอาละครับ ไป อุ้ยกระแทกจาน สวยแล้ว กองหลังเข้าเร็ว โอ้เขาวืดโดนแล้วมั้งโอ้ติดเซฟครับ รอดตายไปครับจังหวะนี้ครับกองหลังเขาวืดนะ เคลียร์โอ้โดนโขกครับโดนโขก เอาละไป ทะลุไปเลยเอาละครับมาครับทันไหมโอ้โหแรงไปนิดเดียวครับออกข้างไปครับ เป็นลูกทุ่มครับ หาบอลไม่เจอ เอ้ยโกออกวะ เอ้ยโกออก โอ้ได้เตะไม่ตรงด้วยนะ เอาละเป็นเกมบุกต่อของฝั่งตรงข้ามครับ อุ้ยจานฟาว โดนใบเหลืองเลยครับ เอาแล้วครับ โอ้ย มันจะปิงนิดนึง มันไม่เหมือนเล่นกับ AI อุ้ยโดนจิ้มอีกแล้ว วิ่งวิ่งพ่อวิ่ง ขี่ออกมาข้างข้างก่อน โอ้ยทำไมส่งมันไม่ค่อยตรงเลย เอ้ย หาบอลที่พวก เปิดจังหวะนี้ เฮ้ยไม่ออกไม่ออกไม่ออก ยังได้อยู่ครับ แต่เข้ามาด้านใน แล้วจังหวะนี้โอ้ยิงโอ้โหข้ามคานไปครับ โอ้โห ขออนุญาต สต็อปก่อน เพิ่ม อันนี้ให้ใหญ่ขึ้นหน่อย กดไม่ค่อยติดเท่าไหร่ มา ตัวไหนตัวเปิดวะตัวนี้ ปิ้ว เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโชคดีครับเขาไม่เล่นบอล เอาละ
Misplaced a lot of their passes.
มา ส่งต่อไป ไปครับทะลุ
This is
อุ้ยล็อกไม่ทัน โอ้ยโอ้ย
He loves to run with the ball.
จึง เข้าบอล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 โอ้โหเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ โดนนะครับ 1-0 ครับสแตนนักเตะเราน้อยครับ แล้วก็ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนะยังไม่คล่องเท่าไหร่นะครับโอ้โหอย่างวันนี้เรียบร้อยครับดูภาพครับ ถือว่าสวยขึ้นมาเยอะเลย มาออกมาก่อนครับโอ้ นักเตะก็ไม่ฟิตครับ เป่าจบครึ่งแรกครับ โดนนำอยู่ 1-0 ครับ ไปต่อครับ มา
It's 1-0. The losing team have
โอ้เขี่ยแรงแท้ลูกพี่
turn things around.
เอ้ย สวยแล้ว
Fancies his chances
โดนยิงไม่ตรงกรอบครับ
and sailed wide of the goal. He was just off target, close, not close enough.
เปิดดวงขึ้นไป ตูม มองมา ไม่ได้ครับเพื่อน เก็บบอลไม่ได้ครับ เคลียร์ไป
That pass could have been
โดนกดหนักครับ กดหนักเลยครับ
throw in taken short.
ยังไง เอาละ ครับ ได้บอลครับไปครับมาคัด
Wasted chance there, a poor cross.
แรชฟอร์ด
He's moving fast with the
เลี้ยงหนีขึ้นมา โอ้ย ไม่มีเพื่อนเติม ไปคนเดียวไม่ไหวครับ
Makes the pass.
โอ้ยเบาไปนิดนึง
Misplaced pass.
ดักบอลได้ครับทะลุไป
Pass there.
โอ้โห
Kim Min-jae gets it clear.
มองได้ครับกองหลัง
That's a poor pass.
อุ้ย สวยแล้ว จึง
Just can't seem to get into this game. They need to press higher upfield to start creating chances again.
เคลียร์ ครับ ต้องติด
Misplaced pass.
ไปข้างหน้า สวย ไปแล้วครับแรดฟอร์ดแต่ไม่ใช่แรดฟอร์ด โอ้โดนกระแทกร่วงยาน เอาเลยครับ สวยแล้ว โกออก เคลียร์
Is it all over?
เฮ้ย โกออก เฮ้ย โกตัวนี้ออกมาดีว่ะ
Tactical decisions
เห็นออกมา 2รอบแล้ว
team, these new players will be hoping to see out the whip.
เอาละครับ ยังโดนนำอยู่1ลูกครับ เอ้ย มงชงมาสวย กรรมการเป่าจบครับ เปลี่ยนตัวไม่ทันเลยนะครับ
Let's take another look at that.
อ๋อ ล้ำหน้านะโถ่เอ้ย นึกว่าหมดเวลา อุ้ย ส่งไม่ทันครับ
Firmino.
โอ้ย
He saves the long-range shot.
ไป ไป
This is Rashford.
ไป วิ่ง วิ่ง โอ้โห โกออกว่ะ โอ้ย กระแทก ได้อยู่
Really well there.
เอาแล้ว ส่งขึ้นหลัง
1-0 loss today. There wasn't much in it.
หมด 90 นาทีครับ
The opposition made it count when it mattered.
ดู ภาพครับสวยนะ นี่ครับ
He's been outstanding.
เดี๋ยวเราดูว่าหลังจบเกมนะครับ จะมี
He's been named as the player of the match.
นี่เดินเข้าใน ข้างในแล้วก็มีสัมภาษณ์นี่ครับ Man of the Match อะไรพวกนี้ครับ นี่ฮะ ถือว่าอัปเดตมาได้ดีเลยนะครับสำหรับ Dream League Soccer ใครที่สนใจก็ลองโหลดมาเล่นดูเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็ เดี๋ยวจะหยิบเกมใหม่ๆที่เพิ่งอัปเดตหรือว่าเพิ่งจะออกมา มารีวิวในลำดับต่อไปนะครับ อันนี้ขอเปิดหัวเป็น Dream League Soccer ก่อนก็แล้วกันนะครับพอดี ตอนที่มันอัปเดตใหม่นั้นยังไม่ว่างก็เลยเพิ่งจะได้หยิบมารีวิวนั่นเองนะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม